สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทุกคนครับ ก็อยู่กับการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับในวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ครับผมได้เลือกไว้ที่ สาม คู่เช่นเดิมนะครับ คู่แรกครับเป็นศึกไทยลีกครับ เป็น บี จี ปทุมครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเมืองทองยูไนเต็ดฮะเตะกันในเวลา หกโมงเย็นครับ คู่ที่สองครับเป็นศึกบราซิเลียนลีกครับเป็นฟลาเมงโกฮะเจอกับยูเวนตูเด้นะครับ แล้วก็คู่ที่สามครับเป็นคู่ระหว่างเอลซัลวาดอร์ครับเจอกับเม็กซิโกฮะเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดฮะเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดครับเป็นบิ๊กแมตช์ของไทยลีก ประจำวันนี้เลยนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามลีโอสเตเดียมครับเตะกันในเวลา หกโมงเย็นครับ เรามาส่องอันดับตารางคะแนนของคู่นี้กันหน่อยครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดฮะเจ้าบ้านวันนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม ครับแข่งไปแล้ว ห้า นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ครับยิงได้ ห้า เสียไป เจ็ด ประตูมีอยู่ เจ็ด คะแนนครับ ส่วนทีมเยือนครับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดฮะ อยู่อันดับที่ หก ครับนะฮะแข่งไปแล้ว หก นัดฮะชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง เกมครับยิงได้ สิบเอ็ด เสียไป เก้า มีอยู่ เก้า คะแนนครับผม เรามาดูสถิติของคู่นี้กันหน่อยนะครับ Head to Head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ เป็นฝั่ง บี จี ครับชนะได้ สาม ครั้งครับเสมอกัน สอง ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งเมืองทองฮะเอาชนะได้ ห้า ครั้งครับ และเรามาดูฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการเลยนะครับเป็นฝั่ง บี จี ครับเอาชนะได้ ห้า ครั้งครับเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สาม เกมครับ ส่วนฝั่งเมืองทองครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับชนะได้ สี่ ครั้งครับเสมอ สาม แพ้ไป สาม เกมครับนะฮะและเรามาดูการเทียบสถิตินะครับผลงานการยิงประตูของทั้งสองทีมใน สิบ นัดหลังสุดนะครับ บี จี ครับยิงได้ สิบเอ็ดฮะเสียไป สิบเอ็ด ประตูผลต่างประตูนี่ยังถือว่าเท่ากันอยู่นะครับส่วนเมืองทองครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการยิงได้ สิบสี่ฮะเสีย สิบสาม นะครับผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่ หนึ่ง ลูกครับ ส่วนการเล่นเป็นทีมเหย้านะครับของ บี จี นะครับ ยิงได้ ห้า ครับเสียไป แปด ประตูผลต่างประตูในบ้านนะครับลบ สาม ประตูครับและเมืองทองครับเกมเยือนนะครับยิงได้ สี่ ฮะเสียไป เจ็ด ลูกใน สิบ นัดหลังสุดนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ เจ้าบ้านครับ บี จี ปทุมฮะวันนี้ครับต้องบอกว่าวิทมาฮะ ก็ยังปวดหัวกับผู้เล่นต่างชาติอยู่สองรายนะครับไม่ว่าจะเป็นดีโก้หลุยส์ซานโตนะครับกับวิกตอร์คาร์โดโซนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับซึ่งการขาดหายไปของสองรายนี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบกับทีมพอสมควรเลยนะครับและจะมีอีกหนึ่งคนครับที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ตอนนี้ต้องรอเช็คความฟิตนะครับก็เป็นอันเดสตูเยสครับปราการหลังตัวเก่าของทีมนะครับวันนี้ บี จี ปทุมก็จะมีข่าวดีตรงที่ฉัตรชัยบุตรพรหมครับกลับมายืนตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจาก ติดโทษแบนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนผู้เล่นตัวหลักตัวอื่นๆนะครับก็อยู่กันครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นอีฟาวฟาดี้ฮะจักรพันธ์ไพศวรรณนะครับในแดนกลางก็จะมีสารัตอยู่เย็นชวัฒน์วีรชาติในแนวรุกเขาก็จะมีปฐมพลนะเจลบแล้วก็ธีรศิลป์นะครับ ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดครับวันนี้โค้ชโอนะครับก็ต้องบอกว่ามีความพร้อมของทีมนี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับซึ่งวันนี้คาดว่าโค้ชโอครับจะส่งซาเดอร์มิยาซาเยฟนะครับแล้วก็วิลเลียมพ็อปพิชาอุทาอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับลงเล่นในเกมรุกนะครับโดยที่กองกลางวันนี้จะมีวีรเทพป้อมพันธ์นะฮะธีรพลเยาะเย้ยนะครับผม คู่นี้ครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับไทยลีกนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าแชมป์เก่าอย่าง บี จี ปทุมช่วงนี้อยู่ในอาการโคม่านะครับหลังจากที่แพ้มาสองเกมติดเลยและทำให้ทีมหล่นไปอยู่ที่อันดับ สิบสาม ของตารางคะแนนไปที่เรียบร้อยสวนทางกับฝั่งกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดครับนะฮะที่เก็บได้สี่คะแนนนะจากสองนัดหลังสุดนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเมืองทองขึ้นไปอยู่อันดับหกของลีกเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นฝั่งเมืองทองนะครับที่มีสภาพทีมเนี่ยหรือความพร้อมของทีมเนี่ย มีมากกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่าง บี จี นะครับก็ต้องบอกว่า บี จี นะครับการขาดหายไปของผู้เล่นต่างชาติสามรายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดีโก้ลูซานโตอันเดสตูเยสแล้วก็วิกตอร์คาร์โซเนี่ย ส่งผลกระทบต่อทีมพอสมควรเลยนะนะครับเนื่องจากสองนัดหลังสุดเนี่ย บี จี ทำผลงานไม่เข้าเป้าเลยนะครับ เราไปดูในราคากันหน่อยครับสำหรับวันนี้เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดฮะต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับผมนะฮะ จากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นฝีเท้าของนักเตะนะครับส่งบอลในชั่วโมงนี้นะครับแล้วก็สถิติที่เจอกันเนี่ยนะครับผมมองว่าทีมเยือนอย่างเมืองทองนะครับมีดีนะวันนี้ครับ น่าจะนะฮะมายันเสมอ บี จี ปทุมได้นะครับฉะนั้นเนี่ยจากเรทราคานี้ครับผมขอมองไปที่เมืองทองฮะมีดีพอที่จะยันเสมอกลับบ้านฟันธง มาที่คู่ที่สองครับเป็นศึก บราซิเลียลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างฟลาเมงโกฮะ เจอกับทีมยูเวนตูเด้นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอฮอนาลิสตามาริโอฟิลโยเตะกันในเวลาตีห้านะครับผมสำหรับคู่นี้ครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยครับเจ้าบ้านครับฟลาเมงโกฮะแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดครับชนะไปสิบสามฮะเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหกเกมครับยิงได้สี่สิบสามเสียไปยี่สิบประตูฮะนะครับมีอยู่สี่สิบสองคะแนน ส่วนทีมเยือนอย่างยูเวนตูเด้ครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดครับชนะ หก ครับ เสมอ สิบ แพ้ไป เก้า นัดครับ ยิงได้ ยี่สิบสี่ เสียไป สามสิบ ประตูมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนครับ โอ้โห คะแนนนี้ห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะสำหรับ สอง ทีมนี้นะครับ เรามาดูผลงานที่เจอกันของทั้ง สอง ทีมนี้กันหน่อยครับ Head to Head เก้า นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ เป็นฝั่งฟลาเมงโก้ฮะชนะได้ สอง ครั้งครับ เสมอกัน สอง ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งยูเวนตูเด้ฮะเอาชนะได้ ห้า ครั้งครับ นะฮะแล้วเรามาดู สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ สิบ นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านครับชนะได้ เจ็ด ครั้งครับเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ส่วนทีมเยือนครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะเอาชนะได้แค่เพียง หนึ่ง นัดเท่านั้นครับนอกนั้นเนี่ยเป็นการเสมอ หก นัด แล้วก็แพ้ไป สาม นัดครับเรามาดูสถิติเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นการยิงประตูของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับฟลาเมงโก้ฮะยิงรวม สิบ นัดเนี่ยยิงไปได้ ยี่สิบเอ็ด ลูกครับเสียไป สี่ ประตู ผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่ สิบเจ็ด ลูกนะครับส่วนทีมเยือนครับ สิบ นัดหลังสุดนี้ยิงไปได้ สิบสอง ครับเสียไป สิบสามฮะผลต่างประตูนี้อยู่ที่ลบหนึ่งลูกนะครับ ส่วนการเล่นเป็นเกมในบ้านของเจ้าบ้านครับฟลาเมงโก้ฮะยิงได้ เจ็ดฮะเสียเพียงแค่ หนึ่ง ลูกใน สิบ นัดหลังสุดนี้นะครับและยูเวนตูเด้ครับการเล่นเป็นทีมเยือนครับยิงได้ ห้า ครับเสียไป แปดฮะบวกลบลูกได้เสียอยู่ที่ลบสามประตูฮะจากการเล่นเป็นทีมเยือน เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ ในชั่วโมงนี้นะครับฟลาเมงโก้ฮะภายใต้การคุมทีมของเรนาโต กาโชนะครับกุนซือของฟลาเมงโก้เนี่ยวันนี้จะไม่มีดาวิดลุยฮะเดียโก้กุสโวเอลิเก้แล้วก็จอร์เจนเออาร์เอสเอตานะครับส่วนในรายของมาซิลิโออิสลากาเบรียลบาโบซาแล้วก็เอเวอร์ตันลิเบโลนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยจะไม่มีชื่อนะครับเนื่องจากติดภารกิจรับใช้ทีมชาตินะทำให้ในเกมวันนี้จะไม่มีชื่อเป็นอย่างแน่นอนครับส่วนทีมเยือนครับยูเวนตูเด้ฮะวันนี้ครับภายใต้การคุมทีมของมาควินยอสซานโตสนะครับเฮดโค้ชของยูเวนตูเด้เนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวก็คือเอลตันนะครับที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ตัวหลักนะก็อยู่กันครบนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยซานโตสจะส่งมาคอสวินิซิออสริคาโดบูเอโนแล้วก็เปาลินโยโบย่านะครับลงเล่นเป็นสามแนวรุกในวันนี้นะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้ครับ ฟลาเมงโก้ฮะในชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าฟอร์มมาแรงมากๆนะครับซึ่ง จากสี่เกมหลังสุดเนี่ยเก็บได้ถึงแปดคะแนนนะครับแล้วก็ขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวนทางกับฝั่งยูเวนตูเด้นะครับที่กำลังอยู่ในช่วงขาลงนะนะครับจากสามเกมเนี่ยยูเวนตูเด้นะครับไม่สามารถชนะใครได้เลยในลีกนะครับ และเราไปดูสถิติการเล่นเป็นทีมเยือนของยูเวนตูเด้นะครับนับย้อนกลับไปห้านัดหลังสุดในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับยูเวนตูเด้ฮะไม่สามารถชนะทีมไหนได้เลยนะครับ ผลงานการออกไปเยือนของยูเวนตูเด้นะครับเรียกได้ว่าเป็นผลงานที่ไม่ดีเลยนะครับในห้านัดหลังสุด ฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้นะครับยูเวนตูเด้ฮะเจองานหนักอย่างแน่นอนนะครับที่ต้องมาเจอกับทีมอย่างฟลาเมงโกที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันหน่อยนะครับ เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านฟลาเมงโกฮะต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับ จากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าสภาพทีมนะฮะของทีมเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนนะมันเทียบฟอร์มกันเทียบสถิติ ถึงแม้เจ้าบ้านจะขาดตัวหลักอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าเกมนี้ครับผมมองว่าฟลาเมงโกฮะมีดีพอที่จะเอาชนะยูเวนตูเด้เกินสองลูกเป็นอย่างแน่นอนครับ ฟันธง มาที่คู่ที่สามนะครับ คู่นี้ก็จะเป็นคู่ห้าดาวประจำวันนี้เลยนะครับ ที่ผมเลือกติดห้าดาวเนี่ยก็จะมาเจาะจงพิเศษแล้วก็จัดกันไปแบบเน้นๆเลยครับสำหรับคู่นี้นะครับ เป็นคู่ระหว่างเอลซัลวาดอร์ฮะเจอกับทีมชาติเม็กซิโกครับ เป็นฟุตบอลรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟครับ คู่นี้ครับจะเตะกันในเวลา เก้าโมงห้านาทีนะครับ แล้วก็จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอคุสลัสลานนะครับ เรามาส่องอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยครับ เอลซัลวาดอร์ฮะอยู่อันดับที่หกครับ แข่งไปแล้วห้านัดครับชนะได้หนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับ ยิงได้สองฮะเสียประตูห้า มีอยู่ห้าคะแนนครับ ส่วนทีมเยือนครับจังโก้เม็กซิโกฮะ แข่งไปแล้วห้านัดครับ ชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครครับ ยิงได้แปดฮะเสียไปสามประตูมีสิบเอ็ดคะแนนนำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับผม และเรามาดูสถิติคู่นี้กันหน่อยนะครับ Head to Head ที่เจอกันเก้านัดหลังสุดนะครับผมเป็นฝั่งเอลซัลวาดอร์ฮะชนะได้หนึ่งครั้งครับ แล้วก็เป็นฝั่งเม็กซิโกฮะเอาชนะได้ถึงแปดครั้งเลยทีเดียวครับ แล้วเรามาเช็คฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ สิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอลซัลวาดอร์ฮะชนะได้สองครั้งครับเสมอสามแพ้ไปห้าเกมนะครับแล้วก็ทีมเยือนนะเม็กซิโกฮะสิบนัดหลังสุดในทุกรายการครับชนะได้เจ็ดครั้งครับเสมอสามนะครับยังไม่แพ้ใครเลยในสิบนัดนี้นะครับ แล้วเรามาดูสถิติการยิงประตูในสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ สิบนัดหลังสุดของเอลซัลวาดอร์ที่ยิงได้นะครับยิงได้หกฮะเสียไปสิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่ลบห้าครับ ส่วนเม็กซิโกฮะยิงได้สิบเจ็ดครับเสียไปสี่ผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่บวกสิบสามลูกนะครับแล้วก็การเล่นในทีมเหย้าของเอลซัลวาดอร์ฮะ ยิงได้หนึ่งนะครับเสียไปสองประตูเรียกได้ว่าการยิงประตูในบ้านตัวเองหนึ่งลูกเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับจากสิบนัดหลังสุดนะครับ ส่วนเม็กซิโกครับการเล่นเป็นทีมเยือนนะยิงได้ห้าลูกครับแล้วก็เสียไปหนึ่งประตูนะครับผม คู่นี้ครับมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ เจ้าบ้านครับเอลซัลวาดอร์ฮะภายใต้การคุมทีมของฮิวโกเปเรสนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเอลซัลวาดอร์เพิ่งจะไปแพ้ให้กับคอสตาริกามาหนึ่งประตูสองนะครับ สำหรับเกมวันนี้ครับเอลซัลวาดอร์ฮะจะหมดสิทธิ์ใช้งานนะ โอเลยาน่านะครับกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีที่ติดโทษแบนจากเกมนัดที่แล้วนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยเปเรสฮะจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับโดยที่จะมีมาวินมอนตาโลซานะครับฮิลกินลิวาสนะครับลงประสานงานคู่กันในแดน่านะครับแล้วก็จะมีเอลิโกเอร์นันเดสนะครับรับบทเป็น playmaker ประจำทีมนะครับส่วนทีมชาติเม็กซิโกฮะภายใต้การคุมทีมของเกราโดมาติโนนะครับ นัดที่แล้วฮะเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะฮอนดูรัสมา สามประตูศูนย์ครับทำให้จังโก้เม็กซิโกครับยังไม่แพ้ใครในรายการนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับรายชื่อผู้เล่นที่ติดโทษแบนก็จะมีเซซ่ามอนเดสครับปากกาหลังตัวเก่งเนี่ยติดโทษแบนอยู่หนึ่งรายนะครับคาดว่าวันนี้นะครับมาติโน่จะส่งเคซุสโคโรนาครับที่ลงเล่นไป ห้าสิบแปด นัดนะยิงไป สิบ ประตู ลาอูคิเมเนสครับที่ลงเล่นให้ทีมชาติไป แปดสิบหก นัด ยิงไปได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูแล้วก็เฮอร์วิงโลซาโน่ปีกตัวเก่งนะครับที่ลงเล่นไป สี่สิบแปด นัดยิงไป สิบสี่ ประตูวันนี้ครับจะได้เห็น สามรายนี้ลงเล่นกันอย่างแน่นอนนะครับโดยที่จะมีเอสสันอาวาเลสครับลงปักหลักคุมในแดนกลางนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับคู่นี้ครับไม่แคล้วนะครับว่าเป็นทีมเยือนนะจะเก็บ สาม แต้มได้อย่างแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าจังโก้เม็กซิโกในชั่วโมงนี้นะครับซึ่งสถานการณ์การคัดบอลโลกในโซนนี้นะครับก็ต้องเรียกได้ว่าจังโก้เม็กซิโกนะต้องเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะหนีทีมอย่างสหรัฐอเมริกาฮะปานามาแคนาดาฮะที่กำลังตามหลังมาอย่างห่างๆและห่วงๆนะครับ ซึ่งเกมวันนี้ต้องมาเจอกับทีมอย่างเอลซัลวาดอร์ไม่แคล้วจริงๆครับที่ทีมเยือนนะจะเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ครับเรามาดูเรทราคากันหน่อยครับ เรทราคาเปิดมาที่เม็กซิโกฮะต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับฉะนั้นเนี่ยจากเรทราคานี้ครับไม่ว่าจะเป็นทรงบอลนะคุณภาพทีม ระบบทีมแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยถ้าเทียบกันตัวต่อตัวปอนต่อปอนนะครับผมมองว่าเกมวันนี้ฮะเม็กซิโกเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนนะฮะและมีโอกาสจะยิงเกินหนึ่งลูกในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่นะที่ผมเลือกมาวิเคราะห์นะครับผมจะมาสรุปอีกรอบนึงนะครับผมคู่แรกครับเป็นศึกไทยลีกครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดฮะเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดครับคู่นี้ผมเลือกไปที่รองเมืองทองนะครับ คู่ที่สองครับเป็นฟลาเมงโกฮะเจอกับยูเวนตูเด้นะครับเป็นศึกฟุตบอลบราซิเลียลีกคู่นี้ผมขอเลือกอยู่ทีมต่ออย่างฟลาเมงโกครับ ส่วนคู่ที่สามครับเป็นคู่ห้าดาวประจำวันนี้นะครับและผมจะจัดคู่นี้ไปแบบเน้นๆนะครับคู่นี้ครับเป็นคู่ระหว่างเอลซัลวาดอร์เจอกับเม็กซิโกครับผมขอเลือกไปที่เม็กซิโกนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อประกอบให้ท่านได้ตัดสินใจนะครับถ้าเห็นชอบตรงใจก็เลือกตามได้เลยนะครับถ้าขัดใจเนี่ย ท่านเลือกสวนได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะฮะ กับผมฮะจอร์จดูบอลหลังบ้านนะครับผมก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ Facebook Fanpage ฮะดูบอลหลังบ้าน ที่ YouTube ครับดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันนะครับผมก็อยากจะฝากช่องวิเคราะห์บอลช่องเล็กๆนะครับช่องนี้นะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ